สวัสดีครับ FC ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ จะเดินทางไป ซื้อโจ๊กนะครับลุ้นว่าจะมีขายไหมครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ เริ่ม ทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัดแล้วนะ FC ในหลาย ๆ ท่านนะครับรถลาก็เริ่มโล่งนะในถนนหนทางต่างๆ ที่จอดคอนโดก็เริ่มโล่งนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านทยอยกลับต่างจังหวัดนะครับ จะไปที่หัวหมากเซ็นเตอร์นะครับ ตลาดหัวหมาก ป้าอ้วนก็มาแล้ว แม่บ้านที่ทำความสะอาดตึกอีบอย3นี่ครับมอไซค์มา ตอนเช้าๆอากาศดีหลายๆท่านก็ออกมาเดินออกกำลังกายนะครับ ในบริเวณคอนโดรอบๆคอนโด แต่วันนี้ค่อนข้างบางตา หรือว่าเขาเดินทางกลับ ต่างจังหวัดกันแล้ว ก็เลยไม่มีใครออกมา เดี๋ยวจะยูเทิร์นวิ่งด้านหลังทะลุไปซอยรามคำแหงนะครับ 43/1 นะครับ มากลับรถ ตรงอาคาร B ที่อาคาร C นะครับ อาคาร C Cat นะครับ ที่เป็นสำนักงานนิติบุคคล วันนี้เปิดทำการอยู่นะครับ ปิดอีกที่หนึ่งก็ที่31ถึงที่1น่าจะ2วันนะครับ31กับ1วัน ที่เรียกว่า สิ้นปีกับวันขึ้นปีใหม่นะครับ ปิด2วันนะครับทำการ เนี่ยคนก็มาเดินออกกำลังกาย หลายๆท่าน <coughs> บางท่าน <coughs> ก็เดินทางไปทำบุญช่วงปีใหม่นะครับ ไปทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆ เพื่อขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว หลายท่านก็จัดกิจกรรม เช่นพิธีบวชนะครับ บวชนาค บวชพระสงฆ์บวชพระนะครับ ในแต่ละ พื้ <coughs> นที่นะครับ ก็จะมี จัดงานมหรสพ เช่นจ้างหมอลำ จ้าง <coughs> รถแห่ไปฉลอง กับคืนเครงรับช่วงปีใหม่ด้วย <coughs> ก็มีความสุขกันนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงโซน ด้านหน้าของโครงการนะครับ เป็นช่วง เรียกว่าสวนหย่อมนะครับสวนหย่อม นี่เราจะเลี้ยวอุ้ย เปิด D3 ต้องดีนะครับพี่ เมื่อกี้ดูรถ วิ่งผิดจังหวะ เปิดเกียร์ผิดนะครับ เดี๋ยวเลี้ยว <coughs> ออก <coughs> ซอยรามคำแหง 43/1 นะครับเป็น EP สั้นๆนะครับ คลิปแรกของเช้าวันพฤหัสนี้นะครับ ท้องฟ้าก็ ดูมีเมฆนะครับเป็นหย่อมๆนะ FC เห็นไหมครับยังไม่ เรียกว่า ไม่สว่าง ครับ แล้วก็ ถนนหนทางน่าจะโล่งนะครับวันนี้ให้ดูบรรยากาศหน้าร้าน ก่อนที่ เนี่ยพระสงฆ์มีเดินมาบิณฑบาตรับบาตรที่นี่ด้วยนะเมื่อกี้เห็นข้างหลัง บรรยากาศมัวๆหน่อยนะครับ FC ไม่สว่างเนื่องจากว่าท้องฟ้ามันไม่มีแดดนะครับวันนี้ เห็นไหมครับจะมีเมฆนะครับเมฆปุยลอย นี่ซอยรามคำแหง 43/1 นะครับเห็นไหมครับโล่ง โล่งโจ้งเลยไม่มีรถเลยนะครับ ตลาดคง ไม่น่าจะมีนะเมื่อวันก่อนก็ไม่มีขายนะครับ กับข้าวคนเริ่มกลับต่างจังหวัดนะครับแม่ค้าก็เริ่มห่างหายนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรขายแล้ววันนี้ ไปลุ้นนะครับไปลุ้น ว่าจะมีอะไรกินไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรกินก็กลับไปเจียวไข่ไข่เจียว ไข่ทอดประมาณนั้น โอ้รถเมล์ก็โล่งๆ FC ฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งคอนโด อันนี้น่าจะไม่ใช่รถเมล์นะเป็นรถอะไรเอ่ย VIP บริษัทอะไรเนี่ย สวยมากนะรูปทรงรถสักครู่รถบัสนะครับ กระทัดรัด แต่แรกนึกว่ารถเมล์ไม่ใช่นะ เห็นไหมครับโล่งมากถนนรามคำแหงเห็นไหมปกติเจอ หนาแน่นด้วยรถ ฝั่งนู้นก็แทบไม่มีรถเห็นไหมครับ เนี่ยเลี้ยวมา ไม่มีรถเลยโอ้โห FC ไม่มีรถวิ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับโล่งมากนะคนข้ามถนนก็สบายๆเห็นไหมเดินข้ามเดินทอดน่องข้าม เนี่ย ปีนรั้วข้ามถนนมาสบายๆเลย นี่คือบรรยากาศ ถนนรามคำแหงนะครับ ใครที่อยู่ในกรุงเทพช่วงนี้ ขับรถสบายเลยนะครับ FC ไม่ต้องกลัวรถติดเดี๋ยวเราชิดซ้าย เห็นไหมครับ โอ้สบายเลย คิดเลนซ้ายเนี่ยผ่านตลอดเลนขวาเลนกลางเลนขวาเลี้ยวไปซอยรามคำแหง39เนี่ย เลนเนี้ยรามคำแหง39นะครับที่ทะลุไปเขตวังทองหลางวัดเทพลีลา แต่เราตรงไปเห็นไหมพี่ สุดยอดไหมครับ สุดยอดของการใช้ถนนหนทางในกทมนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับนี่คือทางเข้ามหาลัยรามคำแหง เนี่ยข้างหน้าเป็นบิ๊กซีขวาบิ๊กซีหมื่น ซ้ายเป็นตลาดหัวหมาก นี่ มาถึงแล้วนะครับ เป็น EP เช้าวันอาทิตย์ EP แรกนะครับ เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งนะครับ จะถึงที่หมายแล้วนะครับตรงนี้มีทาสี ตรงที่เรียกว่า barrier นะเกาะกลางสีขาว สลับดำ เลี้ยวซ้ายเนี่ยรามคำแหง24ทะลุไปทางถนนหัวหมากไปทางนู้นเลยศรีนครินทร์ได้นะครับลงอุโมงค์ จะถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็ตามรถ MC สีขาวนี่รถเก๋ง เราเลี้ยวนะครับเราเลี้ยว มีรถจอดอ้าว จอดขวางก็ลงไม่ได้ทำไมไม่จอดแบบนี้ล่ะ โอเคนะครับ FC จะเลี้ยวเข้าจอดที่โรงแรมนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง ทนายศักรินทร์ Family ไม่ได้ดูว่าโจ๊กขายหรือเปล่าเมื่อกี้มองไม่เห็น ต้องมาลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ